โย รถทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Filllykung กันอีกแล้วนะครับ ก็ Minecraft 1.18 เนี่ยก็ได้ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนั่นเองนะครับผมและแน่นอนว่าวงการ mod Minecraft เนี่ยขยับตัวแน่นอนครับผม ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ mod ทั้งหมด 20 mod ด้วยกัน ซึ่ง mod ทั้งหมดในคลิปนี้จะอยู่ในธีมของการทำให้ชีวิตของคุณง่ายและดีขึ้นนั่นเองนะครับผมเอาล่ะเราเสียเวลามามากพอแล้วไปรับชมกันเลยดีกว่า เอาละครับสำหรับตัวของ mod แรกในวันนี้นะครับผมก็จะทำให้ตัวเกม Minecraft ของคุณเนี่ยลื่นขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่คอมมีปัญหาเล่น Minecraft แล้วกระตุกหรือว่าแบบอยากให้ Minecraft เนี่ยมันลื่นมากกว่านี้นะครับก็สามารถลองเอา mod นี้เนี่ยไปลงและเล่นกันได้นั่นเองนะครับผมและ mod ที่2นะครับก็จะทำให้คุณสามารถลงและเล่น shader หรือ mod แสงเงาได้นั่นเองนะครับผมซึ่ง mod นี้ผมแนะนำสำหรับใครที่ชอบถ่ายภาพ Minecraft หรือว่าอยากทำแบบพวก cinematic นะครับแล้วอยากให้แบบภาพมันสวยขึ้น ผมก็แนะนำว่าให้ลองลง mod นี้แล้วก็เลือก shader ที่เราชอบได้เลยนั่นเองนะครับผมและ mod ที่3นะครับก็จะทำให้คุณสามารถถือ torch แล้วมีแสงสว่างรอบตัวคุณในระหว่างที่คุณเดินนั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับ mod นี้นะครับสำหรับใครที่แบบเข้าที่มืดแล้วไม่อยากปัก torch แล้วอยากเห็นแค่แบบแสงสว่างเฉยๆอ่ะก็ mod นี้ก็จะทำให้คุณช่วยประหยัด torch ได้แบบหลายอันมากเลยนะครับรวมถึงสำหรับใครที่เล่น shader ผมแนะนำ mod นี้มากๆเลยนะครับเพราะว่าปกติ shader เดินตอนกลางคืนเนี่ยมันมืดมากๆ เวลามองอะไรเนี่ยมันก็จะแบบมองยากมากครับแต่พอหยิบ torch ขึ้นมาปุ๊บโอ้โห เห็นเลยนะครับผมแถมภาพสวยด้วยนะครับ และ mod ต่อไปอันนี้เอาใจสายคนชอบ ASMR มากๆครับ สิ่งที่ mod นี้ทำก็คือจะทำให้เวลาคุณเดินเนี่ยเสียงเดินของคุณมันจะแน่น มันจะสมจริงขึ้น และทำให้คุณรู้สึกจั๊กจี้หูมากขึ้น และแน่นอนเวลาคุณเดินไปที่ที่วัสดุไม่เหมือนกัน เสียง sound effect ของมันเนี่ยก็จะเปลี่ยนตามวัสดุนั้นๆด้วย และ mod ต่อไปนะครับก็จะทำให้ตัวเกมของคุณเนี่ยมีเอฟเฟกต์ใบไม้ร่วงนั่นเอง ซึ่งสำหรับใครที่ชอบเดินชมวิวป่าใน Minecraft นะครับ mod นี้นี่เพิ่มอรรถรสให้เยอะขึ้นแน่นอนนะครับ และสำหรับใครที่อยากเพิ่มอรรถรสผมแนะนำให้เปิด shader และชมวิวใบไม้ร่วงไปด้วยนั่นเองนะครับผมแล้ว mod ต่อไปนะครับก็จะทำให้ตัวเกมของคุณเนี่ยมี minimap มาด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่ง minimap เนี่ยไม่ได้เป็นแค่แผนที่อย่างเดียวนะครับผมคุณสามารถปักตัวของ waypoint การหลงทางได้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่แบบเจอปัญหาหลงทางบ่อยๆเนี่ย mod นี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับผมและ mod ต่อไปนะครับก็จะทำให้ตัวของเกมของคุณเนี่ยบอกว่าอาหารที่คุณกำลังจะกินเข้าไปเนี่ยมันจะเพิ่ม hunger เท่าไหร่ และความพิเศษของ mod นี้นะครับก็คือมันจะบอกตัวของ saturation หรือว่าหลอดอาหารเหลืองให้คุณด้วยนั่นเองสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าตัวของหลอดอาหารเหลืองเนี่ยมันทำอะไรได้นะครับหลอดอาหารเหลืองเนี่ยมันจะทำหน้าที่เหมือนหลอดอาหารปกติเลยนะครับแต่ว่าถ้าหาก hunger ของเราเนี่ยมันยังเต็มอยู่อ่ะเราจะไม่สามารถกินเพื่อเพิ่มหลอดอาหารเหลืองของเราได้นั่นเองนะครับผมแล้ว mod ต่อไปนะครับก็จะเพิ่มฟีเจอร์ในการสลับอุปกรณ์ให้คุณอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับสมมติว่าคุณกำลังขุดเหมืองอยู่ดีๆแล้วคุณเจอดินแทน ปกติคุณก็ต้องเสียเวลาในการที่จะเลือกตัวของพลั่วเนี่ยมาขุดดินถูกต้องไหมครับแต่ตัวของ mod นี้นะครับเมื่อคุณเจอตัวของดินเนี่ยมันจะสลับอุปกรณ์ให้กลายเป็นพลั่วอัตโนมัติ แล้วคุณก็ขุดลากยาวไปได้เลยนั่นเองนะครับผมซึ่ง mod นี้เนี่ยก็จะทำให้คุณประหยัดเวลาในการสลับอุปกรณ์ของคุณเนี่ยไปเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับผม และ mod ต่อไปนะครับก็จะทำให้คุณสามารถหยิบและวางของใน chest หรือโต๊ะ craft เด่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมสมมติว่าคุณจะสร้าง furnace ทั้งหมด 8 อันนะครับคุณก็ต้องลากเมาส์วนไปวนมาทั้งหมด 8 รอบเนี่ยเพื่อที่จะสามารถสร้างตัวของ furnace ได้ 8 อัน ซึ่ง mod นี้นะครับเพียงคุณแค่หยิบตัวของหินมา stack หนึ่งนะครับแล้วคุณก็กดคลิกซ้ายลากวนไปเลยนะครับเพียงเท่านี้นะครับมันก็จะวางตัวของไอเทมแถมหารในจำนวนที่เท่ากันให้ด้วยนั่นเองนะครับผมและอันนี้ก็ใช้กับ chest ได้ด้วยนั่นเองนะครับเพียงคุณแค่กดคลิกซ้ายแล้วลากตัวของไอเทมเนี่ยไปชนกับไอเทมที่เป็นชนิดเดียวกันนะครับมันก็จะหยิบไอเทมแล้วรวม stack ให้เราด้วยนั่นเองนะครับผมแล้ว mod ต่อไปนะครับก็จะเพิ่มฟีเจอร์ในการจัดของให้คุณอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมเชื่อว่าหลายคนที่เล่น Minecraft เนี่ยต้องเคยเจอสถานการณ์หีบมีของเต็มไปหมดเลยแล้วเราต้องมานั่งเสียเวลาในการจัดนะครับซึ่ง mod นี้นะครับคุณก็แค่กดคลิกเดียวนะครับมันจะจัดไอเทมให้คุณเนี่ยมันแบบสวยงามขึ้นเลยนั่นเองนะครับแล้วคุณสามารถเลือก pattern ที่คุณต้องการใช้ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้ว mod ต่อไปนะครับก็จะทำให้คุณสามารถดู durability ของไอเทมเนี่ยบนหน้าจอของคุณได้นั่นเองนะครับผมและมันไม่ได้ดูแค่ durability ของไอเทมได้อย่างเดียวนะครับมันยังสามารถดูจำนวนของที่เหลืออยู่ในมือ หรือว่า potion effect ที่เรากำลังติดสถานะอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมและพิเศษมากๆเลยคุณสามารถปรับตัวของ interface เนี่ยยังไงก็ได้ตามที่คุณต้องการเลยนั่นเองนะครับผมแล้ว mod ต่อไปนะครับก็จะทำให้คำอธิบายไอเทมของคุณเนี่ยอยู่ในขอบจอนั่นเองนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยเคยเจอปัญหานี้ครับคือแบบไอเทมมันอธิบายยาวมากๆครับยาวจนทะลุจอไปเลยนะครับผม mod นี้เนี่ยก็เอาไว้แก้ตัวของปัญหานั้นแบบโดยเฉพาะเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ mod ต่อไปนะครับก็จะเป็น mod บอกวิธีการ craft ในตำนานนั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับใครที่แบบยังจำวิธีการ craft บางอย่างไม่ได้นะครับก็ mod นี้เนี่ยช่วยลดเวลาในการที่คุณจะต้องไป search Google แล้วก็หาวิธีการ craft ได้เยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับผมแล้ว mod ต่อไปนะครับก็จะเพิ่มแอนิเมชันการกินให้กับตัวละครของคุณนั่นเองนะครับนั่นไหมครับปกติเนี่ยเวลาเรากินนะครับมันจะเหมือนอยู่ดีๆแบบเรายัดไอเทมเนี่ยเข้าไปในปากทั้งอันเลยครับซึ่ง mod นี้นะครับก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ในแบบค่อยๆกินนะครับผมค่อยๆกัดหายไปทีละนิดทีละนิดนั่นเองนะครับผมเป็นการเพิ่มแบบแอนิเมชันให้กับเกมเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ mod ต่อไปนะครับก็จะทำการแก้ตัวของมุมมองบุคคลที่ 1 ของคุณนั่นเองนะครับผมซึ่ง mod นี้นะครับก็จะทำให้คุณสามารถก้มลงไปมอง skin ของคุณได้นั่นเองนะครับผมและแน่นอนเวลาคุณถืออะไรเนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์เหมือนว่าเรากำลังถือของอยู่ด้วยนั่นเองนะครับเพียงแค่ก้มมองไปปุ๊บเราเห็นทันทีเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับ mod นี้นะครับผมก็แนะนำสำหรับใครที่อยากเห็น skin ของคุณในแบบมุมมองที่ 1 นั่นเองนะครับผมเอาละครับ mod ต่อไปเนี่ยก็จะทำให้คุณสามารถมองมุมมองบุคคลที่ 3 ได้อีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะสามารถ flip กล้องไปมาได้นั่นเองนะครับโดยที่ว่าตัวละครของคุณเนี่ยจะไม่หันตัวตามเลยนะครับ เหมาะสำหรับใครที่ว่าแบบอยากถ่าย screenshot skin ของคุณเนี่ยแต่อยากให้มันเป็นมุมมองบุคคลที่ 3 ที่แบบไม่ใช่แค่มองหน้าหรือมองหลังของคุณนั่นเองนะครับผมและเวลาที่เราขยับตัวใหม่อีกรอบนึงนะครับตัวละครของเราเนี่ยจะหันไปที่มุมที่มุมกล้องของเราหันไปอยู่ให้อัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับผมและ mod ต่อไปนะครับก็จะเพิ่มตัวของฟิสิกส์ให้กับไอเทมของคุณนั่นเองนะครับผมเวลาคุณเห็นตัวของไอเทมที่อยู่บนพื้นเนี่ยมันก็จะเหมือนว่าแบบมันติดพื้นมันตกลงไปที่พื้นแบบจริงๆเลยนะครับไม่ลอยเหมือนแบบใน Minecraft ปกตินะครับท่านผู้ชมแล้วก็ mod ต่อไปนะครับก็จะเพิ่มฟีเจอร์ทำให้คุณสามารถซูมไปที่ไกลๆได้นั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับ mod นี้นะครับมีประโยชน์มากๆสำหรับใครที่อยากซูมมองออกไปไกลๆหรือว่าเวลาคุณอยู่ในถ้ำเนี่ยแล้วไม่เห็นว่ามันคือแร่อะไรตอนที่แบบมันอยู่ไกลๆคุณก็สามารถซูมเข้าไปดูให้เห็นชัดๆเลยว่าแร่นั้นเนี่ยคุณจะเดินไปขุดหรือไม่ขุดหรือไม่นั่นเองนะครับผมแล้วก็ mod ต่อไปนะครับก็จะทำให้ skin ของคุณเนี่ยมันดูมีแบบมิติมากขึ้นนั่นเองนะครับผมและแน่นอนถ้าหากคุณใส่ตัวของ mod นี้ใส่พร้อมกับ shader เนี่ยก็จะทำให้ skin ของคุณเนี่ยแบบโหดูแบบอลังการมากขึ้นกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ mod สุดท้ายในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ mod เอฟเฟกต์จอเบลอนั่นเองนะครับผมซึ่งเวลาคุณเปิดตัวของหีบเปิดตัวของโต๊ะ craft หรือว่าตัวของ furnace นะครับมันก็จะมีเอฟเฟกต์แบบจอเบลออยู่ข้างหลังนั่นเองนะครับผมและสำหรับตัวของเอฟเฟกต์เนี่ยเราสามารถปรับได้ตามความชอบของเราได้เลยนั่นเองนะครับผมซึ่ง mod นี้ผมก็แนะนำสำหรับใครที่ชอบปรับแต่ง UI ของ Minecraft หรือว่าแบบรำคาญภาพที่มันแบบอยู่ด้านหลังเวลาเรากำลังทำแบบจัดของอยู่นั่นเองนะครับผมเอาละครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบไปเป็นเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมอยากให้ผมรีวิว mod อะไรเพิ่มหรือว่าอยากให้ผมลอง mod อะไรเพิ่มหรือว่ามีคำติชมเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับก็ลองแสดงความคิดเห็นหรือว่าทักไปบอกผมใน Facebook ได้เลยนั่นเองนะครับผมเอาละครับซึ่งคลิปนี้ก็คงจบเป็นเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ โอ้เฮ้ยอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อให้กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ